สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็พาน้องมาเอาฟางที่ได้จากการเกี่ยวข้าวนะครับ เราก็เอาฟางมาคลุมโคนต้นกล้วยนะครับ นี่กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับ ที่เราปลูกไว้นะ อยู่ในคันนานะครับ ปลูกไว้ในคันนาเนี่ยเราไม่ได้รดน้ำอะไรมากมายนะครับ ก็ใช้น้ำฝนนะครับ ถ้ามันเริ่มที่จะเหี่ยวแล้วเราก็เอาน้ำหามารดบ้าง ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าสู่หน้าแล้ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ฟางมาคลุมโคนต้นนะครับ นี่ลักษณะการคลุมก็แบบนี้เลยครับพี่น้อง ผมก็จะคลุมแบบหนาหน่อยนะครับ คลุมหนามันก็ดีนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันจะเป็นเชื้อราเป็นโรคไหม โอกาสก็เป็นนะครับ โอกาสเป็นโรคเป็นเชื้อรานี่ก็มี แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยเห็นให้ไม่ค่อยมีนะครับ บางพื้นที่อาจจะมีก็ได้ แต่ที่นี่ผมยังไม่ค่อยได้เห็นว่ามีเชื้อราถ้าเอาฟางคลุมนะครับ นี่ครับพี่น้อง คลุมไว้แบบนี้เพื่อเก็บความชื้นได้นานขึ้นนะครับ เห็นไหม น้ำก็ยังอยู่ในคันนาอยู่ ตรงนี้น้ำยังมีอยู่ แล้วก็ตรงนี้มันก็ยังพอที่จะเก็บความชื้นได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ในยามเย็นช่วงเวลา 17:40 น.ครับพี่น้อง เนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงค่ำแล้ว ช่วงนี้กำลังมืดๆนะครับ แต่พอดีว่ากล้องมือถือมันสามารถที่จะทำให้มองเห็นชัดขึ้นนะครับ ชัดขึ้นกว่าตาเราเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ชัดขึ้น นี่ อันนี้ก็กล้วยแก่แล้วนะครับ จริงๆแก่แล้ว ว่าจะตัดพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ทิ้งไว้ก่อน นี่พี่น้อง กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะครับ ปลูกไว้ในคันนา สามารถเก็บผลผลิตกล้วยนี่ไปขายได้ ส่วนหน่อก็สามารถขายได้เหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่หวีนะครับ เท่าที่ดูก็น่าจะประมาณ 6-7 หวีได้นะครับตัวนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าต้นเขาใหญ่ขนาดไหน ถ้าต้นเล็กมากมันก็ได้ประมาณนี้ ถ้าต้นใหญ่มากมันก็จะใหญ่กว่านี้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ให้น้องเอาฟางมาคลุมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเทปุ๋ยคอกบริเวณรอบๆโคนต้นนะครับ ปุ๋ยคอกที่ใช้ใส่ต้นกล้วยถามว่าใส่ได้ไหม มันก็ได้นะครับ ถ้าบางคนเขาไม่ใส่นะครับ ถ้าใส่เนี่ยมันจะทำให้เป็นโรคตายพรายเป็นเชื้อราได้ง่ายนะ แต่ทีนี้เราไม่ควรที่จะใส่ในช่วงหน้าฝนนะใส่หน้าฝนส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อรา เดี๋ยวก็จะตายพรายได้ เราก็ใส่เนี่ยหน้าหนาวนี่แหละ ผมก็จะเริ่มใส่โรยๆรอบโคนต้นนะครับ ห่างๆจากโคนต้นหน่อยสักประมาณ1ศอกโดยประมาณนะครับ เราก็บำรุงเขาหน่อยนะ ปุ๋ยกระสอบหนึ่งซื้อมาก็ 20 บาท 25 บาทโดยประมาณนี้นะครับ เราไม่ได้เลี้ยงวัวนะ เราก็ซื้อกับพี่น้องเกษตรกรแถวนี้นะครับ นี่นะครับ ขี้วัวสดไม่ได้ผ่านการหมักอะไรนะครับ ก็วางทิ้งไว้ ฝนตกโดนก็ประมาณเดือน 2 เดือนแล้วนะครับ มันน่าก็จะมีการหมักในถุงบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ถึง 100% นะ เนี่ยเราก็จะเอามาโรยรอบโคนต้นเลย เอาห่างจากโคนต้นสัก 1 ศอกนะ 1 ศอก ผมเอาห่างจากโคนต้นประมาณ 1 ศอก ใกล้โคนต้นมาก เดี๋ยวมันเป็นเชื้อรา ป้องกันไว้ก่อนนะครับพี่น้อง ทำเกษตรมันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะครับ เพียงแค่ถ้าเราใส่โคนต้นชิดโคนต้นได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็ป้องกันเผื่อเขาจะเป็นเชื้อราด้วยนะครับ เราแค่ป้องกันเฉยๆ มันอาจจะเกิดก็ได้ ไม่เกิดก็ได้ครับพี่น้อง ทำเกษตรก็เหมือนการวิจัยอยู่ในสวนของเราเล็กๆครับ บางทีเราจะทำแบบเดียวกันทั่วพื้นที่ทั่วทุกคนที่ดูคลิปหรือไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางจังหวัดก็มีสภาพแวดล้อม สภาพดินน้ำอากาศแตกต่างกันไปนะครับ ตามแต่ละพื้นที่ เพราะฉะนั้นเราจะอ้างอิงตำราไม่ได้ บางคนอาจจะหยิบยกเรื่องวิจัยเกษตรนะครับ วิจัยเกษตรได้อ่านวิจัยไหม ก็ทำแบบนั้นแบบนี้ คือผมไม่เคยอ่านนะครับ เพราะว่าผมปฏิบัติจริงนะครับ งานวิจัยของผมคือวิจัยด้วยการลงมือทำในสวนนะครับ แล้วผมก็ทำเป็นตำราโดยทำคลิปวิดีโอออกมานะครับ ให้พี่น้องได้ชมกัน สิ่งไหนอาจจะขัดใจบ้างนะครับ ก็อาจจะมีคอมเมนต์ในทางที่เป็นลบบ้าง แต่ก็มีส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็คอมเมนต์ในเชิงบวกนะพี่น้อง ผมก็ไม่ว่าอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นการแสดงความเห็น เพียงแค่พี่น้องเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับ ก็ถือว่าให้กำลังใจกันแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เราก็กำลังใส่แบบนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวช่วงนี้กำลังเข้าสู่ช่วงเกี่ยวข้าวนะ ช่วงเดือนตุลาเนี่ย ตุลา พฤศจิกา ช่วงนี้เขากำลังเกี่ยวข้าวกัน ประมาณแถวนี้นะครับ ก็ประมาณ 5% นะครับ ของพื้นที่ที่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ เดี๋ยวก็คงมีฝนตกลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกเลยก็จะดีมากนะครับ สำหรับพี่น้องบางคนนี่ตากข้าวนี่เขาวิ่งวุ่นเลยนะครับ ของเราก็เกี่ยวไปแล้วนะ บางส่วนนะพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาพี่น้องไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ